สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ช่องสายรุ้งเองค่ะก็จะมีเรื่องราวข่าวคราวดีๆมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารากันอีกแล้วนะครับว่า วันนี้กยท.ได้ลงนามทางธุรกิจร่วมบริษัทท่าฉางรับเบอร์มุ่งพัฒนาการบริหารจัดการน้ำยางสดนั่นเองเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่ายางนั่นเองครับผมก่อนอื่นจะมาเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เมื่อวานนี้เมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2564 กยท.ก็ได้ลงนาม MOU ทางธุรกิจร่วมบริษัทท่าฉางรับเบอร์จำกัดในงานสัมมนาการบริหารจัดการน้ำยางสดณโรงแรม S22 อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีมุ่งพัฒนาการบริหารจัดการน้ำยางสดสร้างมูลค่าเพิ่มด้านราคา ให้ชาวสวนยางชาวสุราษฎร์ธานีตลาดกลางยางพาราจังหวัดสุราษฎร์ธานีและบริษัทท่าฉางรับเบอร์จำกัดลงนามความร่วมมือทางธุรกิจในการพัฒนาการบริหารจัดการน้ำยางสด จะช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มด้านราคา ลดค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการให้แก่เกษตรกรชาวสวนยางนั่นเองโดยสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีหน้าที่รวบรวมน้ำยางสดที่มีคุณภาพดีจากสมาชิกของตลาดกลางและขายน้ำยางให้แก่บริษัทท่าฉางรับเบอร์จำกัดซึ่งเป็นโรงงานผู้รับซื้อน้ำยางสดที่มีคุณภาพทั้งนี้คาดว่าจะมีบริษัทอื่นๆเข้าร่วมโครงการอีกจำนวนมากนั่นเองโดยอีกสิ่งที่สำคัญก็คือความสม่ำเสมอของผลผลิตทั้งคุณภาพและปริมาณสามารถทำให้เกิดความเชื่อมั่นกับผู้รับซื้อยางได้นั่นเอง การบริหารจัดการน้ำยางสดถือว่าเป็นสิ่งสำคัญและ จำเป็นอย่างมากหากมีการบริหารจัดการที่ดีจะทำให้ระดับราคายางเกิดเสถียรภาพจำเป็นต้องมีการบริหารความสมดุลระหว่างปริมาณยางและปริมาณความต้องการของโรงงานให้เหมาะสมกันโครงการบริหารจัดการน้ำยางของตลาดกลางยางพาราจังหวัดสุราษฎร์ธานีจึงเป็นโครงการนำร่องที่จะดำเนินการต่อไปในทุกๆตลาดของกยท.ตามนโยบายตลาดนำการผลิตของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั่นเองครับนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมเอามาเล่ามาพูดคุยให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับรู้รับทราบกันนะครับว่า กยท.ได้ทำอะไรไปบ้างนั่นเองครับผมและต่อไปความคืบหน้าจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวผมจะมารายงานให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับรู้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับผมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ